สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มควายเสี่ยท๊อปนะครับ นี่ครับ แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยังหรอกครับ อยู่นำควายแหละ วันหยุดของเสี่ยท๊อป เรือนไทยคุณนายครับ ตอนนี้ ไปเข้าคอกเด้อลูกเด้อ เอาแบบเรียวๆ โลดเนาะ บักนักตัดต่อมันติดเสา <laughs> เอาลงแบบเรียวๆ โลดเนาะ อันนี้ชื่อหยังนี่
แม่หงครับ แม่หง
แม่หงครับ
ท้องหอมอยู่บ่ปีแล้ว อันนี้เขาไปสนเขาเอาอยู่
ท้องสิบ่ปีอะครับ
342 มื้อ
ท้อง ตอนนี้ท้อง 342 มื้อ แม่หง ให้เราบอกจวดไปให้ล่ะ โอ้ อิ่มเขานะครับ หม่องควายเล่นน้ำ บรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แล้งครับปีนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ว่าตัวซื้อมาใหม่ นี่
พุ่น
อ๋อ มันคือดำในวันนี้ มันคือ ตอนมามันสีดำอยู่สมบ่
บ่แล้ว อาบน้ำ
ตอนแรกมันซื้อมาเป็นสีนี่บ่แม่นบ่
มันมันลูก แม่ดวงดาว ผ่านรอบแรก
โอ้ นี่ตัวจ้อยๆ ตะกี้บ่ แม่น ว่า นี่เด้อ นี่เด้อ
โชว์ลูก โชว์ดวงดาว
เออ นี่ครับ มาเยี่ยมมาชมได้ครับ บ้านนาสะแบงครับ ตำบลโนนเปือย อำเภอกุดชุมนะครับ มีบ้านเรือนไทยหลังก่อนฮอดบ้านโนนเปือยครับ เสี่ยท๊อปเพิ่นอยู่นี่นะครับ ถ่ายรูปอยู่นี่เบิดมื้อแล้ว บ่เฮ็ดหยังดอก
เฮ็ดเพื่อกินขี้
หัวหน้าเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าให้อยู่บ่
โอ้ย มันมาเกี่ยวมื้อใดอยู่นี่ แม่นเกี่ยวหญ้ามื้อใดกูถามเนี่ย
บ่แล้วถามซื่อเนาะ
มันมาเกี่ยวหญ้าหาหยัง มาหอบให้อยู่หามื้อใดมันอยู่
วันพระ มื้อวันพระบ่ต้องบอกดอก มาเอง <laughs> ครับ บรรยากาศครับ ควายกำลังเล็มหญ้าครับ อีสานบ้านเฮาครับ อันนี้เป็นตะเกียเป็นร้าน โครงการบักขามพันล้านครับ ตอนนี้ <laughs> เป็นหม่องไก่อยู่ เป็นหม่องไก่แจ้ก็มีนะครับ เลี้ยงเบิดทุกอย่างครับ ยิ้มเลย สิวันเมื่อใดกว่าที่น่ะ สิ ฮะ โอ้ย พอดีว่ายังเราโอนรถ มื้อที่มันสะดวกนั่น แต่ว่าบ่แม่นวันจันทร์กับวันศุกร์นั่น อาทิตย์หน้านัดมือมาโลด เออแต่ว่าวันจันทร์คนหลาย
หลายไอ้เปียงเขาอยู่เมียงนี่ให้รถ
แต่ว่าอยู่ นี่ครับตัวนี้ร้อยเท่าไรนี่ ตัวนี้150บวกบวกนะครับ บวกอยู่อ่ะ
บ่ถึงเกือบ150
เกือบ150ว่าถึงได้
แต่ว่าเป็นควายสาว
แต่ว่าเป็นควายแม่สาวครับอาจจะถึงอยู่ครับ
ถึงแน่นอน150เนี่ย
ไปลูกไปไปย่อย่อย่อ ไป ตอนนี้มีสี่ตัวครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้ยบุกจวดดื้อครับเด้อมึง เฮ้อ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  บรรยากาศยามแลงครับ เอาหยาคือตายเบิดละวัน ไปเกี่ยวนะเพียงครับแม่งไม่กินเบิดหันเจ็ด ครับ ไปเกี่ยวเอานะเพียง เกี่ยวตะใบมันไหม คือคู่สารน่ะ เกี่ยวตะใบบ่ต้นน่ะ เอาตะปลายมันไหม ครับบรรยากาศครับโอ้ยไงอยู่ได้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ลูกจักโตแล้วนี่ นี่บ่เสียมีลูกตัวนี้บ่ไป เขามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นำเด้อ อยากให้ไปถ่ายควายใส่เดี๋ยวเสี่ยท๊อปสิพาไปครับนี่ครับ แต่คือเบิ่งตัวใดพาจะอ่านเอาลงใต้คลิปไปเด้อเมียนลงใต้คลิป เบิ่งควายฟันทื่อก่อนตอน ต้นนี้มัน352วัน
342แล้ว
ว่า เฮ้ยขอนมือเลยวะนี่ ครับ หันหน้าเบิ่งกล้องแน่เสี่ยท๊อป
เบิ่ง โซ่หง
เออ นั่น มึงอย่ามาไก่กูเด้อย่านอยู่ดิ ไปกินเนี่ย เอา ถ้าว่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะ อยากเบิ่งควายตัวใดอ่ะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปแน่ปิดคลิปแน่เสียครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
หม่องใดมีควายงามเราสิไปครับ
เออ